คุณยุพินพัฒนาเวชนะครับชุดที่เธอใช้เดินแบบในวันนี้เป็นชุดไทยประยุกต์นะครับสีแดงสดมากๆเลยทีเดียวคริสต์มาสนั่นเองครับ ตัวเสื้อใช้เป็นผ้าลูกไม้สีแดงสดลวดลายสวยงามปล่อยชาย ลวดลายสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณยุพินพัฒนาเวชครับ วันนี้เขามาในชื่อชุดไทยใส่สวยเชิดชูภูมิปัญญาไทยสมัยนิยมนะครับ สำหรับในส่วนของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลเมืองชุมพรครับ
ค่ะนะคะในขณะนี้นะคะท่านที่สองนะคะก็จะเป็นคุณสุภาทิพย์อวยพรนะคะหรือว่าพี่ตุ๊กตาค่ะนะคะเจ้าของอพาร์ตเมนต์ตุ๊กตาเฮาส์ชุมพรค่ะหกสิบเอ็ดปีไม่ทำให้พี่เปลี่ยนไปนะคะแต่ยังคงน่ารักและสวยดีในชุดผ้าไทยสวยๆแบบนี้เลยค่ะใส่สวยดูดีนะคะกับสีบานเย็นค่ะเป็นผ้าไหมเนื้อเรียบนะคะสองสกอร์ค่ะจากบ้านเข้านะคะจังหวัดชัยภูมิค่ะตกแต่งนะคะลูกไม้ปักเลื่อมนะคะเรียกว่าเหมาะแก่การสวมใส่ในงานกลางคืนนะคะซึ่งออกแบบที่แบบว่า
ใช่แล้วครับ ครับ จิตรลดาสีชมพูกลีบบัว เสื้อแขนยาวคอตั้งนะครับ พระราชทานกระดุมหน้า กระดุมหน้ายกนะครับ บ่ายกนะครับจีบตรงหัวไหล่ซับในทั้งตัว ผ้าถุงพิมพ์ลายตัดเย็บแบบกระโปรงเอวสูง ผ่าหลังซิปซ้อนซับในทั้งตัวครับ
ค่ะในแต่ละเซตนั้นนะคะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะการออกแบบนะคะที่เรียกว่าแยกชิ้นนะคะพี่โมดก็สามารถที่จะไปแมทนะคะกับในหลายๆชุดได้เลยค่ะนะคะซึ่งแยกชิ้นแบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเอาเสื้อนะคะไปสวมใส่กับนะคะผ้าถุงหรือว่านะคะกระโปรงอื่นๆได้ด้วยนะคะคุณคูณค่ะ
ได้เลยครับต่อไป คุณนภาพรบุญกูลนะครับ
และในส่วนของ คุณนภาพรนะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลเมืองชุมพรค่ะ มาด้วยนะคะชุดไทยบรมพิมานค่ะใช้ผ้าไหมนะคะตัดเย็บเป็นชุดติดกันนะคะ รูปแบบนะคะจะเป็นทรงเสื้อแขนยาวค่ะ คอแนวพระราชทานนะคะมีซิปหลังค่ะ ในส่วนของผ้าถุงนะคะพี่โมด
ครับ
จะแตกต่างจากชุดเมื่อสักครู่ในเซตนี้จะเป็นการจีบหน้านางนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเชิงค่ะ เวลาเราจีบหน้านางมีเชิงในการสวมใส่เห็นไหมคะว่าก่อนที่เราจะติดเข็มขัดนั้นจะต้องยกหน้านางขึ้นไป
ครับ
นะคะยกดอกสอดดิ้นนะคะสวยงามมากๆทั้งผืนค่ะ สามารถที่จะใส่ในงานพิธีต่างๆได้เลยนะคะ สนับสนุนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด Home Service and Electronic ดอท คอม ค่ะ ก็สวยงามในทุกชุดเลยทีเดียวนะคะ ชุดสไตล์นี้นะคะก็มาในโทนสีแดงนะคะ ซึ่งก็
คุณกุลนันทานามนะครับ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยพิมพ์ชนกนะครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี มาในชุดผ้าไทยรัชกาลที่ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่นิยมอีกแบบหนึ่งสำหรับผู้หญิงทุกวัย อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่สวมใส่แสดงถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนครับ และดูสง่าทันสมัยนะครับ สามารถใส่ได้หลากหลายสไตล์ แล้วก็เป็นลุคชุดไทยสมัยโบราณ หรือเป็นลุคของชุดไทยผสมผสานกับฝรั่งครับ สามารถที่จะปรับแต่งได้ และด้วยตัวเสื้อเป็นตัวเสื้อไทยรอห้านะครับ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใส่คู่กับกระโปรงป้ายขาว ป้ายสั้นได้ตามต้องการได้เลยครับ ตัวเสื้อก็จะมีทั้งแบบเสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าไหมเทียมนะครับ
ค่ะ มาในแนวสบายบ้างนะคะพี่มดคะ
ใช่เลยครับ
ใช้สบายนะคะอัดพลีทนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงพิมพ์ทอง หน้านางนะคะชายพกค่ะ พร้อมเครื่องประดับสีทองนะคะ ในแบบสไตล์ไทยค่ะ สำหรับคนที่ไหล่เขาไม่กว้างมากและไหล่เขาไม่เป็นสิว
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เหมาะ
จะต้องโชว์ไหล่
มากๆแล้วก็เป็นช่วงที่แบบสบายๆ
ครับ
ชิลๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปถ่ายริมทะเลให้ลมพลิ้วๆสบายอย่างนี้นะคะสวยงามค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดน้องค่ะ
อยากจะใส่นะครับ แต่เสียดายไหล่สวยไหมครับ
สวยค่ะให้กับคณะทำงานกับเครื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลเมืองชุมพร อีกหนึ่งรอบเลยนะคะคู่แรกเชิญจ้า
อวยพรนะครับ
ค่ะ
คู่นี้เลยครับ คุณยุพินพัฒนาเวชและคุณสุธาทิพย์อวยพรครับ
ชอบมากๆเลยนะคะในความเป็นอาร์ตตี้โอ้ว้าวผสมผสานนะคะคู่ที่สองค่ะพี่มดคะ
และคู่ที่สองนะครับ คุณเพียรฤทัยเตี้ยงกลมและคุณนภาพรบุญกูลครับ
เชิญค่ะ มอบดอกไม้ได้เลยนะคะมอบดอกไม้ได้เลยค่ะ
มอบดอกไม้ได้เลยนะครับ โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญครับ
ต้องบอกว่านะคะในส่วนของประธานยุพินนั้นนะคะมาทุกคืนพี่โมด
ใช่แล้วครับ
เมื่อคืนมาให้กำลังใจนางงามแล้วก็แสดงด้วย
ครับ
นะคะเป็นชุดที่สวยงาม
และต่อไปนะครับอีกหนึ่งคู่
คู่ต่อไปค่ะคุณ
นิโลบลแก้วดูนะครับและคุณกุลนันทานางครับเรียนเชิญครับ
นิโลบล ค่ะ เชิญเลยค่ะ รับดอกไม้ได้เลยสวยงามในทุกๆชุดเลยทีเดียวนะคะ มีเสน่ห์มีความเป็นนะคะ
สวยงามมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมถ่ายทอดค่ะ
คือทั้งหกท่านเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกท่านมาร่วมถ่ายทอดนะคะในความเป็นไทยค่ะตั้งแต่ท่านประธานยุพินพัฒนาเวชนะคะและนี่คือการที่ร่วมกันในการสืบสานผู้สาวภูมิปัญญาไทยสมัยนิยมนะคะจะได้เห็นว่านะคะในชุดไทยมาในหลากหลายเวอร์ชันเลยค่ะ
ครับ
ชอบแบบไหนถ่ายไปก่อนค่ะ
เรียนเชิญนะครับ สำหรับคณะทำงานขับเคลื่อน
เลยค่ะ ในขณะนี้บนเวทีนะคะเป็นการเดินแบบโดยนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ ในเซตที่สองนะคะ เลยไม่ได้สังเกตนะคะว่าค่ำคืนนี้ประธานยุพินยืนหนึ่งในเรื่องของความซน <laughs> สุดยอดมากๆเลยค่ะ
อำเภอสวีครับเริ่มต้นจากคุณสุพิชยาพงศถิตวันนี้มาในชุดผ้าปาเต๊ะครับ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนเด้ออ้าย คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ ลบหลี ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวีน้องมีอายนั้นประจ มใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา เกิดมา ใต้ฟ้า เดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนยังทา จะเป็นหรือตายขออ้ายคนดีจงกลับมา รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ